บางครั้งความรักไม่ต้องพูดอะไรเลย คืนนั้นเงียบงัน ในห้องมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินติ๊กตอก ผู้หญิงนั่งเงียบๆอยู่ขอบเตียง ในดวงตามีความเหนื่อยล้า และในหัวใจเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ทันใดนั้นประตูเปิดออกช้าๆ สามีของเธอเดินเข้ามา ความเหนื่อยปรากฏชัดบนใบหน้า เขาไม่พูดอะไร เพียงเข้ามาจับมือเธอไว้ แล้วพูดเบาๆว่า ฉันรู้ว่าฉันให้เวลาเธอน้อย แต่ทุกวินาทีของฉันเป็นของเธอ น้ำตาไหลออกจากดวงตาของเธอ เธอพูดว่า ฉันไม่ได้กลัวเรื่องเวลา ฉันกลัวแค่ว่าจะห่างจากหัวใจของคุณ สามีจูบหน้าผากเธอและพูดว่า แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่หัวใจของฉันจะไม่เปลี่ยน เขาเช็ดน้ำตาให้เธอ และกอดเธอไว้แน่น ในวินาทีนั้น ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยที่สุดในชีวิต ความเงียบในห้อง กลายเป็นความสงบ หัวใจแตกสลายความรักไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือความรู้สึก แม้ในความเงียบ และคืนนั้น เธอเชื่อแล้วว่า สามีที่แท้จริง คือคนที่ไม่ปล่อยมือภรรยา แม้ในวันที่ยากที่สุด